รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่นสิ
ไปซ่องรู้ทางสูบเลย
หมดทั้งปีเลย
เขียนตัวงามๆมันจะออกงามๆ
อ้าวมื้อนี้พอดีเลขออกอะไร
อืม
สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออกเอาหกตัวเลยนะกล้วยนะ
รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำรงชีวิตของชาวบ้านกลางและชาวหมู่บ้านใกล้เคียง อาจมีเนื้อหาบ่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใช้พิจารณาในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
เอาเจอตัวแล้วครับอาจารย์กล้วยมือนี่ เลาะหาเอาพี่มาอยู่เฮียนอ่ากล้วย มือนี่จะบอกเลขบ่มือเลขออกได้มือนี่ วันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันหกสิบ ห้า อาจารย์กล้วยนั่งก่อน Mr.กล้วยบอกหวยแม่น
คนบอกเลขถือบ่แม่
เออบอกเลขถึงเลยเนี่ย
บอกคือว่าให้มันซื้ออันยัด
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออยู่
บ่
เอานั่งนั่งก่อน
นั่งกันแม่ก็จะได้เงินซื้อยาสูบมัน นั่งซะก่อน
<laughs> เออเอฟ ซี มิสเตอร์กล้วย
เออจังเอาถ่ายรูปเอา
อ่า Mr.กล้วยมาพี่เอาพี่อ่าบอกเลขแล้วนี่
คือทาทางว่าเวลาขอเงินเป็นคืนนั่นเดี๋ยวว่า
<laughs> บรรยากาศ บรรยากาศรอบนอก ถนนหน้าบ้าน Mr.กล้วย <laughs> งวดก่อนถือเลยเนาะมันบอกเนาะ
อืม
บอกไม่ไง
อืมคือ
กล้วย
เดี๋ยวว่า
เรียกงวดนี้ออกตัวไหนกล้วย
<laughs>
เรียกตัวไหน
หกสอง
ฮะ
หกสอง
หกสอง ตัวเดียวนี่ ถือหรือบ่ เอาเขียนบอกเลยเด้อบัดนี้เขียนบอกอีกเอาเงินดิ
เอาเงินซะก่อนอ่ะ
ไปซื้อไปซื้อหยังกล้วย
ทำตัวเองทำก่อน
เออ
ซื้อเลย
<laughs> ซื้อหยังกล้วยเงินหันโอ้เราเงินสามบาทไปเลย <laughs>
เอาไปซื้อนั่นกินได้อย่าไปซื้อเบอร์ดี้เด้
บอกบอกบอกเลขเลยเนาะไม่ใหญ่เนาะ
เออบอกเลขเพิ่นให้มันถึงแห้งได้กินแห้งได้สูบหลายกินหลาย
บอกมันเคยบอกแม่นขนาด
บ่
เข้าไปเขียนเลขเมื่อปี
กับกระดาษนั่น
Mr.กล้วยเขียนเลขกันนะ
เขียนมันยังคือท่าทางเลยจ้ะเนี่ย
คน เลข บอกแม่นเออแม่นแบบ
เขียนให้ลุงกวดเดี๋ยว
สุดๆเลยเนี่ย
ออกก็ได้เงินแหละเล่นรู้ทางกินเลยก๋วยเตี๋ยว
เขียนสุดๆเลยเขียนเลขนะ เคยบอกแม่นสิ
ก๋วยเตี๋ยวอย่าซ่องรู้ทางสูบเลย
เมื่อทั้งปีเลย
เขียนตัวงามๆมันจะออกงามๆ
อ้าวมือนี้พอดีเลขออกอะไร
อืม
สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออกเอาหกตัวเลยนะกล้วยนะ
โอ้หกตัวเลยได้กวดเลย
ฮะ
หกตัวเลยได้บ้าง
เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดูไม่ใช่บ่นี่เออเขียนเลขบอกพี่น้อง
ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด
เลขเด่น Mr.กล้วยบอกหวยแม่น นี่แหละครับพี่น้องเอาซูมเข้าไปใกล้ๆเบิ่งได้นะโอ้ ศูนย์หนึ่ง เจ็ด หกหนึ่งเจ็ด ประจำวันที่ งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจจะลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักเนี่ย แม่นซะเหลือเกินบอกไอ้หกตัวหกตัวอีหลี เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เคยสร้างความฮือฮามาแล้วถูกหวย ทั้งหมดปีครับพี่น้องเอ้ย ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด โปรดพิจารณาในการรับชมรับฟังนะครับ
ครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่ได้เบิ่งวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าถึกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผู้อื่นได้เบิ่งได้นำนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งและก็เลือกทั้งเบิดนะครับเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของเราได้เอามาฝากอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับมื้อนี้ช่องกลาง-นาโน Chanal นะครับรายการฮักบ้านเกิดก็ขอ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เลขเด่น Mr.กล้วยบอกหวยแม่น นี่แหละครับพี่น้องเอาซูมเข้าไปใกล้ๆเบิ่งได้นะโอ้ ศูนย์หนึ่ง เจ็ด หกหนึ่งเจ็ด ประจำวันที่ งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจจะลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักเนี่ย แม่นซะเหลือเกินบอกไอ้หกตัวหกตัวอีหลี เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เคยสร้างความฮือฮามาแล้วถูกหวย ทั้งหมดปีครับพี่น้องเอ้ย ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด โปรดพิจารณาในการรับชมรับฟังนะครับ